สวัสดีค่ะ สวัสดี ลูกค้าของทางร้านทียูโมบายแล้วก็ร้านสมภพโมบายของเรานะคะ ก่อนเลือกโปรอินเทอร์เน็ตนะคะ อยากให้ลูกค้า ให้พนักงานแนะนำอธิบายวิธีการเล่นอินเทอร์เน็ตทุกครั้ง เพราะแต่ละโปรแต่ละค่ายจะมีราคาอินเทอร์เน็ตไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าอยากให้ ราคาอินเทอร์เน็ต เหมาะกับความต้องการของเรา เราจะต้องให้พนักงานอธิบายวิธีการใช้งานการเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ต และเลือกโปรไหนถึงจะได้อินเทอร์เน็ตทั้งเดือน ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ต้องให้พนักงานอธิบายการใช้งาน ก่อนทุกครั้งนะคะ